พระพิฆเนศทำนายดวงนะคะ 12 นักษัตรนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2567 คำทำนายเป็นของแม่หมอไอซ์แมรี่เจนนะคะอ่ะเดี๋ยวตี้อ่านให้ฟังนะคะ เขาแบ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่ๆนะคะ กลุ่มหนึ่งเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 6 นักษัตร อีกกลุ่มก็ 6 นักษัตรเป็น 12 นะคะ เริ่มกันที่กลุ่มแรกนะคะ คือชาวนักษัตรนะคะ มะแม มะเมีย จอ ชวด ฉลู ขาลนะคะ จะมีสิ่งใหม่ๆเนี่ยเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงได้พันธมิตรไมตรีเพิ่มขึ้น เป็นที่รักแก่คนรอบตัวนะคะ รอบข้างการมองเห็นช่องทางการหาเงินที่ดีจะดีขึ้นจากเดิมนะคะ การเงินประสบความสำเร็จชีวิตจะไม่เงียบเหมือนที่ผ่านมา เป็นช่วงที่รุ่งโรจน์กอบโกยความสำเร็จ มีดวงที่จะได้วางแผนเรื่องของการเดินทาง ช่วงนี้ความรักต้องระวังทะเลาะกันเรื่องไร้สาระนะคะ สุขภาพหายใจไม่ค่อยอิ่มท้องนะคะ ลมเยอะ สิวขึ้นง่าย มีดวงที่จะได้ทำความงาม การดูแลตัวเองจนดูดีนะคะ การใส่ใจชีวิตตนเอง เห็นคุณค่าของชีวิต คุณจะได้พบเจอกับบุคคลที่มีชื่อเสียงและโดดเด่น แต่อย่างไรก็ต้องระวังนะคะ เพราะว่าเขาเรียกอะไรอะระวังจะเจอคนไม่ดีนะคะ ช่วงนี้เนาะก็ระวังตัวนิดนึงนะคะ มากันที่ชาวนักษัตรนะคะ อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกุม มะโรง มะเสง วอกระกาเถาะนะคะ เป็นช่วงที่เบื่อกับปัจจุบันนะคะ คุณกำลังหาแนวทางปัญหาพัฒนาชีวิตตัวเองนะคะ การหันมาใส่ใจเรื่องของตลาดโลก ทองคำ การออมเงินต่างๆ จะทำให้คุณปังขึ้นนะคะ เพราะคุณเนี่ยอยากให้อนาคตของคุณเนี่ยสุขสบาย ทั้งนี้นะคะจะมีดวงได้เดินทางเนาะ แล้วก็มีคนทางไกลติดต่อเข้ามา เป็นจังหวะชีพจรลงเท้าที่จะได้เดินทางบ่อย คุณจะได้รับของมีค่าทางใจ การได้ร่วมบุญใหญ่ คนในครอบครัวจะนำพาข่าวดีมาให้นะคะ ก็ระวังเรื่องของภูมิแพ้อ่อนเพลียนะคะ ไม่สดชื่นนะคะ แล้วก็ดวงเสน่ห์ดีนะคะ จะมีคนชื่นชมในตัวคุณนะคะ ช่วงนี้อารมณ์แปรปรวน ควรยิ้มให้เยอะๆนะคะ คิดดีพูดดีใจเย็นๆ ความโชคดีกำลังจะเข้าหาคุณอย่างแน่นอน นี่คือคำนายของแม่หมอไอซ์แมรี่เจนนะคะ ที่ออกมาทำนายผ่านเพจส่วนตัวไปติดตามได้นะคะอ่ะวันนี้นะคะ ใครชื่นชอบแบบนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าคุณอยู่ในนักษัตรไหนนะคะ